ก่อนฟังปีนักษัตร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อฟังราศีของท่านต่อไป
ท่านผู้เกิดปีเถาะ คนเกิดปีนี้ ท่านว่าเจรจาเหลาะแหละ ไม่สู้มีสาระ มักชอบพูดเล่นๆ มากกว่าจริง พอถึงคราจริง ไม่มีคนเชื่อ เกิดที่นี่มักไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อื่น จะมียศถาบรรดาศักดิ์เมื่อเข้าวัยกลางคน นิสัยจากวัยเด็กเปลี่ยนไป การพูดจาพาที มีหลักเกณฑ์ ไพเราะ มีเหตุผล แต่ชอบมักใหญ่ใฝ่สูง โกรธง่ายหายเร็ว ใฝ่ใจหนักไปทางกามารมณ์ คบหาสมาคม กับต่างเพศ เอาง่ายๆ ไม่มีพิธีรีตอง การงานเรียบร้อยดี คำพูดของตนมักนำศัตรูมาให้ตน บางครั้งเกิดเป็นโทษ สร้างศัตรูให้ตัวเอง ไม่ค่อยชอบเอาใจคนอื่นเท่าใดนัก ชอบแสวงหาประโยชน์ตอบแทนในการทำงานบางอย่าง ที่ไม่สู้จะสุจริต ใฝ่ใจในทางศีลธรรมน้อยมาก สภาพทางครอบครัว เป็นชายมักคิดนอกใจเมีย มากชู้หลายเมีย ได้เสียกับลูกเขา เมียเขาง่ายๆ จะหาความสุขจากครอบครัวได้ยาก เป็นหญิงท่านว่าจะเป็นแม่ศรีเรือน รักสวยรักงาม ชอบแต่งตัว รักงานบ้านงานเรือนดี เข้าสังคม สมาคม หากตัดมานะทิฏฐิลงบ้างจะดีมาก แม้จะคิดว่าตนฉลาด ยังถูกคนอื่นหลอกลวงได้ง่ายๆ ขนาดว่าซื่อมากจนเซ่องมงาย หากไม่ได้รับการศึกษาพอประมาณแล้ว มักจะเอาตัวไม่รอด ดีที่มีความคิดริเริ่ม มีหัวทันสมัย แต่มักตามใจคนอื่นในทางที่ผิด ถ้าเอาใจตัวเองบ้าง บางครั้งคราจะมีทางก้าวหน้าดีมาก เกิดวันอาทิตย์ปีเถาะ โบราณท่านว่าเกณฑ์ชะตาไม่ค่อยดี ลำบาก คนเกิดวันจันทร์ปีเถาะ โบราณท่านว่าเป็นคนมีวาสนาดีมาก จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่อยู่ตลอด คนเกิดวันอังคารปีเถาะ โบราณท่านว่าจะเป็นคนอาภัพ ชีวิตต้องสู้ ลำบาก เปรียบดั่งกระต่ายพเนจร คนเกิดวันพุธปีเถาะ โบราณท่านว่าเกณฑ์ชะตาชีวิตต้องลำบาก หากินพอใช้ คนเกิดวันพฤหัสปีเถาะ โบราณท่านว่าคนคนนี้เป็นคนใจร้อน ตัดสินใจทำอะไรโดยเร็ว ไม่คิดให้รอบคอบ คนเกิดวันศุกร์ปีเถาะ โบราณท่านว่าเป็นคนที่มีบารมี มีโอกาสได้เป็นใหญ่ และจะมีบริวารมากมาย คนที่เกิดวันเสาร์ปีเถาะ โบราณท่านว่าเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีลักษณะผู้นำ มีวาสนาได้เป็นใหญ่เป็นโต
ฟังคำทำนายจบแล้ว ขอให้ท่านผู้ฟังพบกับสิ่งดีมีแต่ความสุข และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อฟังราศีของท่านต่อไป